สวัสดีครับทุกท่านครับ สิ้นสุดการรอคอยครับกับจอ Advanz A10HD ครับ วันนี้ครับเราได้ติดตั้งครับให้ดูในรถ Toyota Alphard ตัวใหม่นี่ครับ นี่ครับเรามาดูจอตัวนี้ครับ ตอนนี้ดูทีวีดิจิตอลอยู่นะครับ เราสามารถลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยครับ แล้วผมจะบอกสเปคนิดนึงครับ จากที่ตัวนี้เนี่ยเราได้เปิดตัวในงาน Motor Expo ไปครับ เราจะเห็นว่าภาพเห็นไหมครับ เป็นจอ IPS แท้ๆครับ คมชัดแบบสุดๆ จริงๆครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็จอครับ งานเรียบหรูดูดีครับ ปรับมุมได้ครับ แล้วที่สำคัญคือยังล็อกนะครับ ตรงนี้จะมีตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูด้านนู้นแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ตรงนี้ครับยังมีระบบล็อกครับ เพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับ ให้แน่นยิ่งขึ้นกันเวลารถวิ่งแล้วเนี่ยจอมันเคลื่อนที่นะครับ เรียกว่าเขาดีไซน์มาเผื่อไว้เลยครับ โอเค แล้วนอกจากนี้ครับ มันยังปรับมุมมองแบบนี้ได้ครับ หลบแดดนะครับ แล้วก็นี่ครับ กรณีมีคนนั่งหลังนะครับสำหรับรถรุ่นอื่นนะครับ มันสามารถยกขึ้นมาได้อย่างนี้ เห็นไหมยกระดับใส่ DVD ได้ครับ นี่ฮะ โอเค แต่ผมจะเอาลงมาก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ มันจะเป็นระบบแก๊กล็อกลงมาครับ แน่นหนาครับ เรียบร้อยครับ ใครที่ใช้Alphardอยู่ครับ ต้องการสเปคแบบสุดๆ ตัวนี้เลยครับ เรามาดูลูกเล่นของมันดีกว่าครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ จอ Advanz ตัวนี้ครับ ลูกเล่นครบเลยครับ นี่ฮะ อย่างที่เราได้เคยรีวิวให้ดูนะครับ ในงาน Motor Expo ครับ ไม่ว่าจะมีลูกเล่น JOOX นะครับ Netflix นะครับ YouTube นะครับ เรามาดูครับ อย่าง JOOX ครับ มาฟังเพลงออนไลน์กัน ผมต้องบอกว่าวิทยุตัวนี้ครับ รุ่นใหม่นี้เสียงดีมากๆครับ แล้วที่ผมประทับใจมากครับ คือจอตัวนี้ท่านต้องดูครับว่ามันภาพเนี่ยดีจริงๆครับ เรียกว่าดีที่สุดเท่าที่เคยได้เห็นมาในช่วงนี้เลยครับ คมชัดทุกมุมมองครับ ผมให้ดูทุกมุมครับ เห็นไหมความสว่างไม่มีตกเลยครับ โอเค นี่คือลูกเล่น JOOX นะครับ นี่ฮะ จาก JOOX แล้วนะมาดูครับ YouTube ครับ เราใช้ Wi-Fi Hotspot ครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Android ครับ ใช้ได้หมดเลยครับ นี่ฮะ ภาพคมจริงครับ ติดโฆษณานิดหนึ่งครับ เอาออกก่อน นี่ครับ โอเค YouTube แล้วนะครับ มาดูต่อครับ โอ้โห ไฟล์วิดีโอก็ได้ครับ MX Player Netflix นะครับ Google Map ครับ นี่ครับ สั่งงานด้วยเสียงเลยครับ จะไปที่ไหนครับ ไอคอนสยาม นี่ฮะเราสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แล้วลืมบอกไปครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไวที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Android ทุกชนิดนะครับ ตัวนี้คือ Octa Core RAM 4 GB ครับ เห็นไหมว่ามันจะไวมากครับ เรียกว่าปูดปาดปูดปาดเลยครับ อันนี้ นะครับ ขับรถไม่ต้องใช้มือถืออีกต่อไปครับ สบายมาก นี่ฮะ ความเจ๋งของมันครับ แล้วเรามาดูครับ ผมอยากให้ฟังเพลงดูนะครับ เนี่ยเรากดมาปุ๊บเนี่ย Google Map ก็ย่อลงมานะครับ เรามาดูลูกเล่นอีกอันนึงนะครับ อันนี้เนี่ยคือเป็นไฮไลท์ของตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ท่านใช้ตัวนี้ไม่ต้องมี processor อีกต่อไปครับ นี่ครับ มีทั้ง Time Delay นะครับ โอเค ผมขอปิด Google Map ไปก่อน มีทั้ง Time Delay นะครับ มีทั้ง Equalizer ครบครับ 15 band นะครับ Memory ได้อีกครบเลย นะครับ เรียกว่าตัวนี้ เอาได้ทั้ง Audio นะครับ ลูกเล่นความบันเทิงทั้งหมดเนี่ยครบเครื่องจริงครับตัวนี้นะครับ โอเคเรามาฟังเพลงกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสียงเพราะมากเลยทีเดียวตัวนี้ แต่ว่าคันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาให้ดูด้านหลังนะครับ มีอีกไฮไลท์หนึ่งครับ เพราะว่าอีกคันนี้เนี่ยปรับเสียงให้เพราะอยู่ที่ด้านหลังด้วยเหมือนกัน
Now you done done me and you bet I felt it.
นี่ฮะ
I tried to be chill, but you're
โอ เค เดี๋ยวตามไปดูด้านหลังกันครับ
melted.
นี่ครับ แล้วผมก็มานั่งอยู่ข้างหลังคันนี้ครับ ซึ่งคันนี้ก็ติดระบบเครื่องเสียงครบครับ มี processor ของ Mosconi นะครับ แต่ผมอยากให้ดูตัวนี้ครับ คือจอเพดานตัวใหม่ครับ กรอบเป็นอลูมิเนียมสวยงามเลยครับ แล้วที่สำคัญครับ ภาพตัวนี้เป็น Full HD แล้วก็เป็นจอ IPS เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผมจะเปลี่ยนให้ดูว่า เป็นระบบ HDMI ปุ๊บเนี่ย นะครับ นี่ครับ
สำหรับเหตุการณ์กราดยิงที่ตลาดคริสต์มาสนะครับที่จัตุรัสแคสเคอร์บานะครับในเมืองสตราบูร์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสและเหตุการณ์นี้มีคนไทยเสียชีวิตด้วยนะครับล่าสุดทางการฝรั่งเศสเองนั้นได้นำร่าง
พอเป็น HDMI ปั๊บเนี่ยฮะภาพนี่มันสุดๆจริงๆครับเป็น Full HD ครับลองดูใกล้ๆครับ ภาพคมกริบเลย นะครับ
ส่งกลับมาที่ภูมิลำเนาอย่างประเทศไทยที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วครับ
แล้วเรามาดูลูกเล่นครับตัวนี้เนี่ย เรายังเพิ่มระบบ Mirror Link ด้านหลังอีกครับ
โดยศพของ
เป็น Mirror Link ที่
นายอนุพงศ์สืบสมานคนไทยซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงที่ตลาด
กรณีผ่านจากมือถือได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกัน นี่ครับ เราใส่ตัว Mirror Link Wi-Fi ครับ นี่เลยครับ ผมใช้มือถือครับ ในการต่อ Mirror Link นะครับ แล้วผมก็จะดูสมมติ YouTube ก็ได้ครับ กลับหัว เห็นไหม ก็สามารถจะ control Mirror Link ด้านหลังเพิ่มเติมได้ครับ เราจะมีลูกเล่นแล้วก็เล่นได้ครับ นะครับ เปลี่ยนครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนรูปแบบมือถือไป นะครับ ลดแสงนิดก่อนให้ทุกคนเห็นครับ จูนเสียงก็ได้ครับ กรณีถ้าเกิดผมอยากจะจูนเสียงคันนี้ กรณีมี processor ก็ดูผ่าน Mirror Link ได้ด้วยครับ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับดูได้มีลูกเล่นอะไรได้อีกครับ โอเคเล่นไลน์ครับ นี่ฮะ เราเล่นไลน์ของเราได้เลยนะครับ นี่ครับ คุยไลน์ก็ได้ครับ กดแล้วเช็คบนหน้าจอครับ กรณี เรา ดูแล้วไม่ชัดเจนพอครับ เล่นอย่างนี้ได้เลยครับ ขยายลายเป็นแนวกว้างแบบตะกี้ครับ นี่ครับก็คือความ ครบเครื่องครับของระบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นจอหน้า Advanz A10HD ครับ จอเพดาน Alphard ตัวล่าสุดครับ ตัวนี้เป็นจอ IPS ครับ Full HD ครับ งานสวยจริงๆครับ นะครับ ใครที่สนใจครับก็ติดต่อมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับที่คอยติดตามครับ สวัสดีครับ